สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำสื่อวงล้อคำควบกล้ำกันนะคะ ลำดับแรกเลยนะคะ เราก็จะตัด ส่วนเกินนะคะ ที่เราไม่ได้ใช้ออก ตัดเสร็จแล้วเราจะเอามีดตัดตรงนี้ออกนะคะ สีขาวค่ะ นี่นะคะ ตัดแล้วจะเป็นแบบนี้จ้า แบบนี้นะคะ แล้วใช้กระดาษ งานนะคะใส่ ทำแผ่นเคลือบมานะคะ แล้วเอาชิ้นงานของเราใส่ ไป ตรงกลางนะคะ แล้วก็ ปิดแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราจะนำ แผ่น สื่อที่เราเตรียมไว้มาเคลือบร้อนนะคะ ได้แล้วค่ะที่เราเคลือบ ต่อไปใช้กรรไกรนะคะตัด เราจะเว้นขอบไว้นิดนึงนะคะ ตรงนี้เราอาจจะใช้มีดตัดก็ได้นะคะ ตัดเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันนะคะ เตรียมหมุดแบบนี้ไว้นะคะ ใช้คัตเตอร์กรีดเป็นรูปกากบาทตรงจุดสีดำนี้นะคะ นี่นะคะเรากรีดเสร็จแล้ว ต่อไปนะคะใช้หมุด ใส่ตรงนี้ แล้วนำมาใส่กับแผ่นนี้นะคะ อีกหนึ่งแผ่น ใส่เสร็จแล้วพลิกด้านหลังค่ะ แล้วเปิดพับแบบนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ สื่อ ว้าว